สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดซองพัสดุกันอีกนะครับ เป็นพัสดุส่งมาจาก แม่ฮ่องสอนนะครับ ปายนะครับ เป็นพระคงนะครับ เป็นพระเนื้อดิน ยังไม่ได้แกะนะครับ แต่ดูแล้วแพ็คมาน่ากลัวมาก เพราะว่าเป็นพระเนื้อดิน น่าจะใส่กล่องมานะครับ ดูพร้อมกัน กลัวหัก โอ้ มาเปื่อยๆเลยครับ ไม่มีอะไรห่อเลย นี่ มาแบบ โชคดีนะครับ ไม่หัก นี่ครับ ไม่มีอะไรห่อมาเลย แพ็คอย่างนี้น่ากลัวมากนะครับ เป็นพระเนื้อดินด้วย ถ้าเป็นเหรียญยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่เป็นพระคงนะครับ ลำพูน นี่ ดูจากสภาพแล้วก็แท้นะครับ แต่จะเสียหัวไหล่ตรงนี้กับ บินข้างบนนี้นะครับ 2 จุดนะครับ ก็มีตำหนิ ข้างบนเสียนนะครับ ดูกันชัดๆ นี่ครับ พระคงลำพูน ครับเสียหัวไหล่ทางซ้ายมือเรานะครับ ขวามือพระ แล้วก็เสียนี่ครับ มุมบน หน้านิดนึงนะครับ บี หน้าพระ โอเค แต่ดูแล้วแท้นะครับ ก้นนะครับ ก้นจะมีขีด ตรงนี้ ขีดหนึ่งขีด โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะได้โอนเงิน ให้ ลูกค้าที่ส่งมานะครับ แต่เราต้องตกลงราคากัน ใหม่นิดนึง เพราะว่าดูจากรูปตอนแรกไม่เห็นรอย ปิ่นที่หัวไหล่นะครับ โอเค ใครมีพระนะครับ ส่งมาได้ที่ Line ID นะครับ @ นะครับ @Guncm นะครับ โอเคนะครับ ผมจะตอบเฉพาะที่สนใจเท่านั้นนะครับ โอเค ขอบคุณครับ